สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมารีวิว นี่ค่ะ ชุด paint สกุชชี่ขนม ปาปาภาค่ะนี่นะคะ
โอ้โห น่ากินมากเลย
เขาก็บอกอยู่ค่ะว่าห้ามนำสกุชชี่ไปรับประทานเห็นไหมคะ
นะ อ้าว นึกว่าของกินซะอีก กำลังชะโงกดู
ก็มีวิธีทำให้นะคะ
ในกล่องมีอะไรอยากรู้อยากรู้
แกะดูเลยดีกว่า นะคะก็จะมีสกุชี่สามชิ้นค่ะ ก็จะมีเป็นโดนัทแพนโดลิง มี bun นะคะ แล้วก็มีโดนัทค่ะ แล้วก็จะมีซอสราดหรือเอาเป็นเอาไว้ทาสกุชี่ก็ได้นะคะ สีสีค่ะ มีสีเป็นสีเหลือง สีช็อกโกแลต สีขาว แล้วก็ชมพูพาสเทลนะคะ แล้วก็จะมี นี่ค่ะ ของตกแต่งค่ะ
โห เหมือนเม็ดสีสีที่เขาโรยขนมเลยอ่ะ เหมือนน้ำตาลสี น้ำตาลสีอ่ะ
แล้วก็จะมีเป็น
ใช่ปะ
magnet ติดตู้เย็นค่ะ ก็คือเราทาเสร็จเราสามารถเอาไปติดตู้เย็นได้ค่ะ แล้วก็ มีเป็นไม้ไอศครีมค่ะ ไว้ทาทานะคะเหมือนกันค่ะ แล้วให้เพื่อนๆโหวตนะคะว่าชอบของใครมากกว่ากันค่ะ
เชฟเฟิร์นใช้เป็นซอสสี
ชมพู
ชมพูนะครับ เชฟแม่ติ๋มครับ
อุ้ย
สีเหลืองค่ะ
เป็นสีเหลืองนะครับอ้าวแปดแรกก็เละแล้วครับ
<laughs>
ทาก่อนนะคะ
ก็จะทาพื้นด้วยสีชมพูนะคะ แล้วก็วาดเป็นรูป ปีกนางฟ้าค่ะ
โอ้โหนี่คือรูปปีกนางฟ้านะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าพอพอเราแห้งแล้วมันต้องเละแน่เลยค่ะ เพราะมันเยิ้มแล้วก็เยิ้ม
โอ้โหมา
อันนี้เฟิร์นจะเป็น ทูโทน คอยดูนะคะ
เป็นพอนเดลิง two-tone เหรอคะ
ใช่ค่ะ เห็นไหม สองรสที่มันชอบมารวมกัน นี่ก็ราดด้วยซอสขาว เป็นนมราดทั้งหมด แน่
อือหื
ฝีมือ
อน้องเฟิร์นว่าสวยมาก
ราดของจริงมาเยอะโรยด้วยค่ะ
แล้วโรยเลยคะ อ๋อเฟิร์นราดขนมจีนมาเยอะ
นี่มาถึง
นี่คือโรยอะไรคะลูก
โรยของตกแต่งค่ะเกล็ดน้ำตาล
โอ้สวยเลยชิ้นนี้สวยมากพอนเดอริงเนี่ย
เห็นแม่เป็นเส้นเหมือนใจนึก
อือหือแล้วใจนึกนี่เขาเป็นใครครับ
ใจนึกเขาเป็นโอ้ย
ใครจะส่งอะไรเข้าประกวดนะครับแม่ติ๋มไม่มีตัวเลือกนะครับแม่ติ๋มเหลืออยู่ตัวเดียวละ
<laughs>
โอ้ยแม่ติ๋มสู้ได้อยู่แล้วสวยงาม
น้องเฟิร์นตกลงจะส่งชิ้นนี้เข้าประกวดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันเปลี่ยนใจแล้วค่ะตอนแรกจะเอาบันแต่
อ่าไหนโฆษณา ประชาสัมพันธ์หน่อยสิครับว่ามันดียังไง
อันนี้นะคะคือมันเป็น โดนัทแพนโดลิงแบบสองสี two-tone ค่ะ ข้างหนึ่งเป็นช็อกโกแลตอีกข้างหนึ่งเป็นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ราดด้วย ช็อกโกแลตนมค่ะ แล้วก็โรยด้วยเกล็ดน้ำตาลแสนหวานอร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ
คิดว่าสวยงามกว่าของเชฟแม่ติ๋มแน่นอน
คิดว่าสวยงามกว่าของตัวเองเมื่อกี้
สวยงามกว่าชิ้นไหนครับย้ายมาดู
<laughs> มันเยอะมากค่ะ
อ่าชิ้นโดนัทเละนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่
อ่าอันนี้ตกรอบแรกทันที
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอจะเอามาบีบให้ดูตอนมันแห้งนะคะ
โอเคสรุปว่าเชฟเฟิร์นจะส่ง พอนโดริงชิ้นนี้เข้าประกวดถูกไหมครับ
Yes sir.
อ่าเพื่อนๆถ้าชอบโหวตให้เชฟเฟิร์นด้วยนะครับออกข้ามมาดู เชฟติ๋มครับเชฟติ๋มแม่ติ๋มทำอะไรครับ
ทำโดนัท choco banana ค่ะ เห็นไหมข้างล่างจะเป็นสีเหลืองข้างบนราดด้วยซอสช็อกโกแลตแล้วตามด้วยซอสนม แล้วก็โรยด้วยเม็ดสีช็อกโกแลตสีค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมโหวตให้โดนัทพอนเดลิง two-tone ของเฟิร์นกันเยอะๆด้วยนะคะ นี่สวยที่สุดในสามโลกแล้วค่ะ ภูมิใจมาก <laughs> ก็พิมพ์โหวตสั้นๆนะคะ เขียนว่าทีมเฟิร์นค่ะ
ใครเชียร์แม่ติ๋มทีม choco banana ทีมแม่ติ๋มค่ะ
ถ้าชอบพอนเดริงโหวตให้ทีมเฟิร์นถ้าชอบ
ทีมเฟิร์น
choco banana ทีมแม่ติ๋ม
ถ้าชอบโดนัท โดนัทเละๆโหวตให้ทีม
ไม่ต้องโหวตให้ใครเพราะมันเละ
ตากล้องค่ะ
โอ้โหทีมพ่อมดไม่เกี่ยวเลยนะไม่ได้ทำอะไรเลย บ๊ายบาย
บายแล้วก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กดแชร์กดติดตาม